สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 6 นะครับ ตุลาคม 2567 นะครับ นี่คือตลาดนัดวันอาทิตย์ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาพาพี่น้องเบิ่งต่อไปเลยครับ โอ้
ทำลายใจพี่แดดิน โฉมงามแม่ยอ
<laughs> เราลองว่า
ที่เมืองโย
โอ้ ผมน้ำกินมาเด้
บ่
เออ
ผมก็มาเกียงแกนี่
โอ้ ย่างไปได้ยินกินปลาแดก
อืม
มาเลยปลาแดกตวงเราโอ้ยขายดีเลยนี่
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงเลย ประจำบ่ครับนี่
ประจำอยู่
ประจำเลย ปลาแดกเล่าขายดีเลยนะครับปลาแดกตวง
อันนั้นพนง
ขายดี
ขายดี อันนี้น้ำนง นี่แล้วผมน้ำกินมาได้เมื่อกี้
น้ำกิน
โอ้ย ได้กินกับตามาแล้ว โอ้มันเป็นตาแซ่บดีเนาะ โอ้มีหลายขนาดเด้อ
กินแรงกินแรง
กินแรง กินแรงแต่ว่ากินเด้อ เอาปลอดภัยปลอดภัยเนี่ยครับเอา
ครึ่งโลครึ่งโล
เอาออกครึ่งโล
เอาอันไหน
นี่ปลาซอยปลาซอยนี่
ปลาซอยครึ่งโล
เอาไปใส่ตำบักหุ่งหรือไปใส่หยังแกง
เอาไปใส่แกง
โอ้ไปใส่แกงเนาะนี่เนาะ
ครับ
ใส่แกงโอ้
อันนี้จะแพง
อันนั้นกระแกง
อันนั้น60
อันนี้40
40นี่ ปลาซอย
ใช่
โอ้ยคุณอ่ะ
เพิ่นก็มาตัดหัวว่ะ
นั่นเนี่ยอันตัดหัว
อันตัดหัวก็มีเด้
เอาอันไหน
เอาอันบักสมบูรณ์นี่แหละ
เอาอันตัด
เอาตัดหัวพี่เรา
โอ้บ่
เอาตัดหัวตัดหัว
เอามันต่างกันก่อน
มา
อันนี้เอาบ่
เอาพี่ซะ
เปลี่ยนบ่
เปลี่ยนใจ
ตัดหัวก็บ่ตัดหัว
หาเขามาซื้อทีหลังกันจะไม่รด
เดี๋ยวมัด
บ่มักหัวบ่ครับบ่
บ่หัวมันแหย่
บ่
มันเป็นกลาง
มันเป็นกลาง
มาได้หยังเจ้าก่อนพูดซื้อข้าวนี่ซื้อหยังมานี่
อันไปลง YouTube
โอ้โอ้
นครตะลอนตลาดเบิ่งไงเนี่ย นครตะลอนตลาด
นครตลาดบ่
เอาอันนี้เครื่องโลนบ่
ใช่ใช่ใช่
เอานี่ขายดีปลาแดกปลาแดกปลาร้านะครับ ภาษาไทยเอิ้นสุภาพปลาร้า อันนี้คือปลาร้าต่อนนะครับเด้อจากปลานิ่น ปลาร้าต่อนปลาร้าต่อน
ตัวยังไงวะ
อันนี้ไปปิ้งนี่เนาะปลาร้าต่อนนี่เนาะ
แมน
บอกครับปิ้ง
ไปปิ้ง
กินกับบักพริก
ใช่ใช่กินกับพริกสด
ตัวจักบาทเหรอครับนี่ตัวจักบาทเลย โอ้60ตัวละ60บาท
ถุงละ60
โอ้ถุงละ60
มา
เอาไปกำลังขาย
5 บาทนี่แม่เขาใส่แง่
ตามป้ายนะครับ5 บาท 10 บาทโอ้ขายถูกตัวนี้นะ
ของบ้านเฮาค่ะ
โอ้ของบ้านเฮาบ้านนาโกบ่ครับบ่ โอ้บ้านไข่นุ่นนะครับนี่บ้านไข่นุ่นบักแตง20 บาทถูกอ่ะ นะครับแขกระแตมวย <laughs> เขากำเลยคุณยาย เขากำครับเนี่ย นี่แล้วขางัวเป็นแต่แซ่บเดี๋ยวหางัวเด้อ ต้มเรียบร้อยแล้วครับนี่ ต้มเรียบร้อยแล้วโอ้เป็นแต่แซ่บอีหลีเนาะ ขายขาเท่าไหร่ล่ะครับนี่คอเท่าไหร่ล่ะ โอ้60 70หางมันเด้150เอาไปซุปหางวัว ผลิตภัณฑ์จากวัวเลยครับนี่เด้อ แม่นหมดเนาะนี่เนาะ หนังต้มก็มีเด้อเอาถูกๆนะครับเอาหนังแห้ง พริกเกลือเกลือปลาร้า นะครับ นะครับผักตามป้ายเลยครับ10 บาท บักแข้งขมก็มี10 บาท ดอกแค่10 บาททุกอย่าง10 บาท บักฮุงก็มี ปลาทูตามป้ายได้ครับเด้อปลาทู นะครับปลาทูจากแม่กล่องมั้งครับนี่สวยๆเลยอ๋อปลาทู ปลาทูอยู่ทะเลมื้อนี้มาอยู่ตลาดนัดวันอาทิตย์ อำเภอกุฉินารายณ์เด้ออันนี้เอา5 บาท 10 บาทเนาะปลาก็มี อ๋อนะครับปลาหน้านะครับปลาหน้าปลาหน้า ปลาหน้าปลาโล่งตรงซูมือเลยเนาะ เอามันสิหมดฝนแล้วมันสิหนาวปลาสิโล่งตรงนะครับเด้อ
ปลาลุง
อันนี้บนปลาเลี้ยงนะครับปลาธรรมชาติปลาโล่งตรงโล่งหยังนี่เอา ถูกๆเอาตลาดนัดวันอาทิตย์ อำเภอกุฉินารายณ์ เอามีให้กินเด้อมาหาแม่ค้าเพิ่น นี่แหละครับย่าๆนี่โอ้นะครับหลายได้นี่ราคาถูกพร้อมนะครับ เอาตามป้ายตามราคา นี่กับประเภทปลานะครับปลาเด้อ ตัวกบ ตัวงามเนาะกบนี่เนาะ แม่งกิโล กิโลเท่าไหร่180อ๋อกบหน้าป่ะครับบ่
นาครับกบนาไม่ใช่กบเลี้ยงครับ
โอ้กบนาไม่ใช่กบเลี้ยงกบหน้านะครับที่เป็นตัวสิละ หาได้จากป่าเขาป่าหยังเด้อ ป่าเขาจากป่าเขางามๆ180 บาท เอาตัวบ่สดนี่100 เดียว กบหน้าเลยครับแนวนี้ มันตัวแนวนี่จะเป็นกบหน้าจ้ะ แมงกิโล
เลี้ยงเนี่ยตัวอ้วนๆดอกเดี๋ยวผมอยู่ดอก
กิโลนี่กิโลเท่าไหร่บาทละ100บ่
กิโล100กับ50 บาทครับ
ปลากระแตนก็มีกิโลตะกะแตนเอามีหมดเลย
แตนก็มีครับแต่กระแตน
ตะกะแตนกิโลตลาดนัดวันอาทิตย์อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่6นะครับ เอานี่อยากได้ตะกะแตนอยากได้พวกนี้เรามาเลยนี่ พวกกิโลได้ครับเด้อ พี่น้องบ่มีเงินสแกนเอานี่ โอ้สบายเลยเนาะซุมื้อนี่ ท่านสมัยเลยพอค่ะ
มีผู้แนว
มีคุณแนวบ่ เอา
พริกก็บ่ต้องตำอยู่บ้าน
อันใดก็
บ่ต้องตำ
บ่ต้องตำ
ย่างมา10 บาทก็กินหรอก
ย่างมานี่ได้เหมือนบ่ บ่ต้องตำบ่ นี่เด้นี่
เขาเจ้าตำให้แล้ว
เขาเจ้าตำให้แล้ว ซุมื้อนี่สำบายท่านสมัยบ่ โอ้ยท่านสมัยบ่ต้องตำเลยนี่ กิโลเท่าไหร่ล่ะ170บ่ กิโลเท่าไหร่นี่170โอ้ มีบ่ได้เด้อ
ยุคของความสะดวกสบายตัว
บ่ครับบ่
เอ้ย
20 บาทเท่านั้น อยู่ของความสะดวกสบาย
คน
อยู่
จนบริเวณหยังแล้ว
บ่ครับบ่
ต่อไปโอ้โห
มันสะดวกโพ้น
สะดวกผู้บาดิ
ยางเขาล้านสะดวกซื้อออกมาอิ่มเลย
ต่อไปคนก็สิเป็นอัมพาต
มันคือสบายเถอะ บ่ครับบ่
เพราะอย่างวันที่เพราะว่าไม่ได้ใช้มือใช้เท้า
เดี๋ยวเด้อเสียงเพลงอยู่นี่เสียงผมเสียงเพลงติดผมนั่น
ไป
ข่าหอมตะไคร้ โอ้เบิ่งกันนะ ทายได้เด้อครับนี่แปลกๆนี่เด้อ โอ้นี่ครับโอ้นี่ไข่อยู่ในหวดบ่ ไข่ลูกเป็ด ชึบ แม่งแข้งหน่อยได้อนี่เด้อแม่นบ่เนี่ย กิโลโอ้นะครับกิโลอันละ100บ่ครับบ่100เดียวอันนี้เป็นต่อเลยครับต่อกัน100ที่กันเนาะ ต่อได้เอาตลาดนัดวันอาทิตย์เลยครับเด้อของอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ พี่น้องได้นะครับไข่ลูกเป็ดเวียดนามลูกละ10 บาท พวกต่อพวกนี่แหละไหมานี่แหละครับเด้อ มาหาแม่ค้ากบก็มีครับมีหมดอยู่นี่เด้อโอ้ ต่อนะครับลูกต่อ นี่แล้วไข่ลูกเป็ดได้ลูกละ10 บาทหนึ่งสุดๆ เอาขายดีได้ไหมค้าเด้อ ครับครับ
อันนี้เบี้ยนี่ ออกนี่ แม่ค่ะ ชุดมีชีวิตนี่ตัวไอ้โลเท่าไหร่ โอ้170ซุ่มบ่มีชีวิตเด้อบัดนี้
บ่มีชีวิต60 บาท
พ่อใหญ่บ่ได้กินดอกกันมีชีวิต
ครับผมครับผม ได้หยังแล้วครับได้หยังแล้วนี่
โอ้นี่บอก
ได้ปลาแดกเมื่อกี้
ก็ได้ปลาร้าได้
ได้ปลาร้าปลาร้าหรือปลาแดก
เล้งหมู
ปลาร้าหรือปลาแดกเล่งหมู
ปลาแดก เล้งหมู
เล่ง โอเล่งหมู
แล้วก็ไอ้ กบเขาทำ
โอ้อยู่ในนี่ละ
เดี๋ยวนี้เบิดเพราะว่ามันจะบ่ยาก
มันยังบ่ยาก
คันบ่พายอย่างสี่มันก็
บ่
มันยากกันเนาะครับนั่นแหละ
บ่พอลุ่งพลัง สะดวกสบาย
ถ้าก็มาในช่วงนี้เพราะว่าที่แล้วมายามบ่ค่อยได้เพราะว่าเป็นโรคบ่ถึงสิบ
บ่ ไก่สดนะครับแต่ตัวละ80 บาทไก่สดเอา
นั่น
ไก่สดอันนี้ 70 บาทเอาไปอบเด้อไก่สดก็มี
นี่แหละเอาไปอบ เอาไปอบเอาไป
อยากกินปิ้งก็มีเนาะนี่เนาะ
ย่าง ใช่ใช่ใช่
นี่อยากกินปิ้งก็มีเด้อ
ไม่ขาดำ
เออปิ้งสุกแล้วนี่
นี่ปิ้งสุกนี่
ปิ้งสุกมี
ปิ้งสุกก็มีปิ้งหัวสุกก็มี
เป็นตาแซ่บ ปิ้งสุกแล้วก็มีได้แน่โอ้ยเป็นตาแซ่บเลยนะ ปิ้งละ20บ่ครับนี่ โอ้ไม้ละ10 บาทเอาถือตัวสัน ไม้ละ10 บาทถือเลยครับ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ปาดตัว ขายดี โอ้ <laughs> ทายตลาด สินค้าบ้านกุดบอดกันนี่ ขายดี ขายดีปลาลูกโป่งบ่นี่
โอ้ยปลาลูกโป่งเลย
เออ ขายดีปลาไอติมเลยของเรา
ไม่ล้วนๆล่ะนี่พ่อใหญ่
ไม่ไผ่ มีหมดเนาะของขั้วเนาะเบิ่งกันนะ จากบ้านกุดบอดได้ไม่ไล่ได้เนี่ย
แหมไปไหน
บ้านกุดบอดแข็งดีเนาะเรามาจากกุดบอดเด่น เขาวงครับทิพเขาเขาวงหวดมวยเขาวง ถือได้ยังได้ละละ
ทิปเข่าสอง
ทิพเขาบ่ทิพเขาสองนี่เอาออกกล้องกันนะนี่ผู้ซื้อทิพเขาเด้อ
เข่า
ทิพเขาบ่ทิพเขาไม่ไล่จักบาทละนี่
ไม่ไร อันนี้150
โอ้150มันงามตัวมันตอกหน่อยๆเนาะ
แม่เขา
แล้วมันที่ทนได้มันที่ทนตีนอันนี้ไม่ เขาเอิ้นไม่หยังก็ลืม
ไม่เหลือแม่
ไม่ไร มันติดมีไหมอันนั้นไหมไม่ย่อบ่
ตีนไม่ย่อบ่ โอ้
เกาะ
ทนได้เนาะแข็งแรง
แต่ไม่ย่อมัน
ได้สองอันบ่
สองอันครับ
โอ้สองอันเลยเด้ผู้ซื้อผู้ซื้อผู้ซื้อ อ้าวเด็กขายเลย มีหมดมีหมด บ่
อย่าลืม
ต้นบักกอกบ่ ต้นหยังเกาะ
ไม่ย่อ
โอ้ไม้ย่อ โอ้ต้นย่อเฮ็ดตีนทิพเขา ต้นย่อ
งามมันเหลือง
เราอยากได้อยู่ได้นี่อยากได้เห็นบ่
จะได้โยนใจอยู่
อยู่บ้านใดบ่ครับนี่ โอ้อยู่หนองห่างแต่ว่าอันนี้เป็นสินค้าจากฟุตบอลเนาะ จากเขาวงนะครับนี่เด้อ ทิพเขาเขาวงกับแต่มวยจากเขาวง เขาวงบ้านกุดบอดที่ว่าเป็นทิพเขาไม้ไล่ ที่มีคุณภาพนะครับนี่เด้อ เอาจากได้มาที่รถ
จ้าจำได้แล้ว
เออ
จ้า
ไอ้ปลาแดกเป็นปลาแซ่บแต่ละบาน
จ้าจ้า
นี่แหล้วปลาแดกปลาน้อยเป็นปลาแซ่บเด้อนี่นะครับ แกงใส่ตำบักหุ่งเลยนี่นะ
ค่ะ
กิโลเท่าไหร่ล่ะคุณแม่
โลละ40ค่ะ
เอาบ่แพงตัวสั่น
บ่ค่ะบ่แพงเลย
เอา40ถือก็มูได้40เนี่ย
จ้า
เอาถือก็มูนี่ปลาแดก นี่เป็นถุงนี่ครับ40 บาทเด้อ40 บาทปลาแดกหรือปลาร้าได้เอิ้นสุภาพจักหน่อยปลาร้า ปลาร้าแต่ว่าปลาแดกมันสิ บ่สุภาพเนาะ ปลาร้าปลาร้าเอา40 บาทตลาดนัดวันอาทิตย์ อำเภอกุชินารายณ์เด้อครับเด้อ เอาทางนี้ปลาแห้งปลาสด ก็มี
ขายปลาแห้งปลาสด
เออปลาแห้งปลาสด
บ่มีบ่แม่ เบิดแล้วจ้าลืมตัวน้อย ตัวน้อยเบิดแล้วเดี๋ยวจะตัวใหญ่
โอ้นะครับเอาปลาประเภทปลา
ย่างไปแล้วแกงได้เลยค่ะ
เครื่องสั่งดิจิตอล ทันสมัยแต่มาตรฐานตัวนี้ กดเลยเด้อเนี่ยครับตาช่างตาช่าง เขืองมาแล้ว เขืองมาเล่ขายถูก20 30 40 50เขือง ไม่บักขามบ่ครับบ่
ไม่บอกถาม
โอ้อันนี้เบอร์มันหรือราคานี่เอานึกว่า20 บาทเบอร์มันบ่
เบอร์
แต่ว่าอัน20 บาทก็มีคือกันเนาะ
เยอะ5 บาทก็มี10 บาทก็มี
20 บาทก็มีเขือง
เนี่ยเจ้าผู้ติด
เมื่อกี้เห็นผู้หนึ่งอยู่นอกหัน อยู่มองหัน เขือง ผู้ขายเขือง
10 บาท
10 บาทบ่ครับนี่
10 บาท
อ๋อ อันนี้10 บาทบ่ อ๋อมันคือพ่อซื้อแต่
นี่ได้ต่อให้
ต่อให้ก็ได้
นี่รุ่นนี้ว่า30
โอ้อันนี้10 บาทนะครับเด้อ เขียงนี่10 บาท เป็นแต่ซื้อได้ ยังสิเอาน้ำเหล้าจะยังสิเมื่อกันเดี๋ยวผมสิเอาเมื่ออยู่สิเอาจักอันอยู่ เพราะว่าอยากได้มันงามเลยได้เขืองนะครับ อันนี้คือเขืองนะครับ <laughs> เขือง ขายเขือง เอาขายดี
ขายดีขายดี
ขายดีปานไอติมป่ะนี่
ขายดีกว่าไอติม
ขายดีกว่าไอติมขายดีกว่าลูกโป่ง
10 บาท10 บาท
10 บาทครับ10 บาท เขือง10 บาทเด้อ มาเอาเขืองราคาถูกดีเขือง20 บาท20 บาท ของใส่ทุกอย่าง10 บาทเด้อนี่เอาแนวล้างจานมีหมดอยู่นี่10 บาท10 บาท โอ้เบิ่งทางด้านนี้เด้อเป็นของบ้านๆนะครับเด้อ ทางด้านนี้ของบ้านๆของบ้านๆบ้านๆบักฟักบักหน่อไม้ กำลังต่อรองกันอยู่ครับบักฟัก บักฟักกำลังต่อรองกัน10 บาทเอาไปตำเนี่ยบักฮุ่ง มีเครื่องพร้อมเลย ขาดแต่โคก โคกอยู่เฮือน กันเอาโคกไว้นี่ตำไปกินเลยเนี่ย โอ้ยนะครับถือเด้อ แบ่งสมบัติหยังกันเดี๋ยวนี้
แดงบักเมาจ้า
แบ่ง <laughs> ต้นนี้เฮือนเฮาขายถือตัวนี้เนาะ เอาไปตำกินด้วยครับเด้อ
ตามไปกินได้ป่ะ
โอ้บ่แพงเด้อบ่ อันละ20บ่
แต่ละ10 บาท
โอ้ย10 บาทก็ได้บ่
จ้า
โอ้ยถือเด้อนี่
ซิม
ซูเปอร์ถูกครับ
เป็นบักเมาอันนั้นบักเมาไว้
เริ่มแต่10 บาทได้บักเหมานี่ โอ้ขายถูกเนาะ บักกอกก็มี พริกด้วยท่านี่มางามแต่ละบักพริกเนี่ย โอ้บักพริกบ่กันนะคืองามแต่ พริก
เขาเอิ้นพริกค่ะนี่เขาเอิ้นพริก
อันนี้เขาเอิ้นพริกเนาะ
จ้า
ไม่ได้เอิ้นอย่างอื่นเลย
เรียก
พริก
เขาเรียกพริก
เริ่มจากบาท70กิโลหนึ่ง แต่ว่าอยากได้20 บาทได้นั้นก็ขายให้คือเก่า กิโลละ70มีหมดเด้อผลไม้เนี่ยเอา ขายดีอยู่แล้วนะร้านนี้เด้อนี่ใกล้สิหมดแล้วนี่ ขายดี ผักป่าเอาถือๆก็ผักบุ้งแดงๆ
นี่ยังชุ่มไม่ไล่คือ
แดดไล่แล้ว คุณยายแดดไล่ โอ้คก สาก จิบเข่า แดดไล่เลยครับหน่อไม้เด้อนี่หน่อไม้โอ้มันหัวบางจะไปขุดมาได้โอ้ยากเลย หน่อไม้ไล่ครับ โอ้มันนี่แม่มันเป็นแต่เสียมันนก มันนก แดดไล่แล้วแดดไล่แล้วเอา แม่ค้าแดดไล่แล้ว ป่าเปิดเด้อนี่เด้อ บักเมาอันละ20 บาท เอาป่ากำลัง ตัวจักบาทปลาดุก
20 บาท
20 บาท
3 ตัว 5
3 ตัว 50มีมดคือกันของเฮาเด้อ บักฮวงก็มี กำลังฝานอยู่ หน่อไม้ครับทางด้านนี้เอา เดี๋ยวเบิ่งไปด้านนี้ครับตลาดนัดวันอาทิตย์ อำเภอกุฉินารายณ์
ตะกี้พวกกระเทยขายของกระดองขาย
ปลาจานเท่าไรล่ะครับ50บ่
จ้า40จับเศร้าจ้า
โอ้40กับ20
จ้า
ปลานิ่น
ก็เอา50จ้า
40กับ20สายบัวมีหมด
10 บาท 10 บาทนะจ้า10 บาท
กล้วยตะไคร้ กล้วยตะไคร้
จ้ากล้วย
โอ้ตะไคร้รถเข็น ขายดีๆเด้อเดี๋ยวนะกล้วยเป็นแซ่บแต่งามเนาะกล้วยเนาะ กล้วยนี่สวยนะครับกล้วย เมื่อไหร่ครับท่านี้เป็นร้านผักนะครับเด้อหลาย นะครับคือสิเมิดแล้วอันนี้เป็นขายทรง อันนี้ตลาด อันนี้เป็นห้องเย็นเจ๊เกี่ยวด้วยครับ ห้องเย็นเจ๊เกี่ยวเพิ่นเอามาเล่นี่ครับคนไล่หลาย คนหลายขนาดโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เจ๊เกี่ยว
ครับผม
เอามาเล่คือเก่าบ่
แม่นครับเล่เรา
โอ้เล่คือเก่าขายถูกเนาะนี่
ขายถือที่สุดในแม่นครับ
นี่บ่ ห้องเย็นเจ๊เกี่ยวนี่เนาะทุกวันอาทิตย์เนาะ
ทุกวันอาทิตย์ครับ
ทุกวันอาทิตย์เดิน
ครับผม
ทุกวันอาทิตย์
ฝากอุดหนุนด้วยครับร้านเจ๊เกี่ยวเราครับทุกวันอาทิตย์ครับผม
เอาเราเลย ทุกวันอาทิตย์
แม่นครับแต่ตี
อยู่นานี่แหละ
4 ครับแม่นครับผม
ขายถูกแต่ตี 4
แม่นครับผม
ทุกวันอาทิตย์
ใช่ครับ
ตลาดนัดวัน
แม่นครับ
อาทิตย์ยังมื้อเช้านี่ละ
ยามมื้อเช้าครับ
โอ้นะครับเดี๋ยวเด้อที่ท้ายเบิ่งบัดนี้
ครับผม
เอานี่ครับของเจ๊เกี่ยวด้วยครับเด้อ ขายถูกครับเจ๊เกี่ยวมาเล่วันอาทิตย์ตลาดนัดนี่จนบ่มีทางที่เขา จนบ่มีหม่องที่เขาครับขายดีเจ๊เขียวนี่ วันอาทิตย์ เอาออกมาเล่ให้พี่น้องได้กินถูกๆได้เด้อ ถูกๆถูกๆ เอามีหมดเหรอครับนี่เด้อสแกนก็ได้เด้อ เอานี่ปลาทู20 บาทเจ๊เขียวมาเล่ ให้พี่น้องได้กินทุกวันอาทิตย์ นี่ทุกวันอาทิตย์นะครับเด้อ เจ๊เขียวออกมาเล่หน้าร้านเพิ่นนี่ล่ะอันนี้จักบาทละนี่ อันละ5 บาทนึงนะ นี่มาเอาน้ำเดี๋ยวทายจบซะก่อน นี่เด้อหมูบดก็มีเด้อเจ๊เกียวครับ นี่ละอยู่ ร้านสำนักงานใหญ่เพิ่นนี่ละ ออกมาอยู่หน้าได้ทุกวันอาทิตย์ครับถูกครับ เต้าหู้ไข่5 บาทโอ้ยยังที่มาอุดหนุนเนี่ย เอาถูกถูกขายถูกถูก ขายดีครับมีมัดอยู่นี่เด้ออยากได้หยังมาร้านเจ๊เกียวครับ วันอาทิตย์ตอนเช้าได้ร้านเจ๊เกียวมีมัดครับนี่เด้อ เอาเบิ่งเอานี่ไล่บ่มีหอมองที่เขาซื้อมาละคนหลาย ขายดีครับ เลย อันนี้ปลาเขื่อนอุบลรัตน์จำได้อยู่ นี่นะครับมื้อนี้อยู่ตลาดนัด วันอาทิตย์อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้เด้อ นะครับไปตลาดโพนทองกับไปนะครับ กิโลเท่าไหร่ปั้นมางามแต่ปานนั่งเนี่ย380 ปลาเนื้ออ่อนเอาไปต้มยำโอ้เป็นตาแซ่บเลยเนาะกำลังเหลือเด้อครับเด้อ ชุบ มีหมดอยู่นี่ ปลาจากอุบลรัตน์เด้อมาหา แม่ค้าเพื่อนนี่แหละครับนี่
ค่ะ
สวัสดีครับลูกสาวไปทำงานแล้ว
แล้วค่ะ
ผมมาเนี่ยไหนถามหาแต่ลูกสาวได้เลย
นี่ปลาข้าวปลาเบือกค่ะปลาเบือกปลาข้าวปลาสวายแม่น้ำ
โอ้ อันนี้ปลาบึกอันนี้ปลาข้าว
กันค่ะอันนี้สวายแม่น้ำ
ปลา ถวายแม่น้ำโอ้นะครับนี่หมดเด้อ อยากได้มาตลาดนัดวันอาทิตย์
นี่มาลงแม่
อันนี้หัวนะครับนี่หัว
หัวปลาสวายกับปลาเบือกหัวปลาเบือกกับนี่ค่ะ
50 บาทบ่ โอ้หัวละ25 สองหัว50เด้อ ขายดีคือเก่าหรอว่าแม่ค้าปลาขึ้นบนรัดเด้อ อะโวคาโด แต่ยินเสียงพ่อค้าได้ผู้เว้าดีๆนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้แต่ก็มาไทยขายบักซีดาอย่างเดียว
ครับผมมาอยู่ทางนี้ล่ะ
พ่อค้านี่
มาแล้วมาเลยครับมาแล้วมาเลย
เสียงดังฟังชัดได้พ่อค้านี่
ครับผมหมดแล้วหมดเลย
บักทับทิมมางามแท้ละบาดนี่
งามครับซิมได้แล้วว่า
งามซิมได้เลย
ครับผม
เอามีหมดอยู่นี่ของพ่อค้า
พ่อค้ากาฬสินธุ์ครับไม่หวานไม่เอาตังค์
ไม่หวานไม่เอาตังค์
แม่นครับผม
อันบ่หวานเอามาคืน
แม่นครับบ่หวานเอามา
โอ้รับประกันขนาดนี้บ่ซื้อบ่ได้เด้อ
ซื้อบ่ได้ครับผม
เพราะว่ารับประกันขนาดนี้เอา ซื้อไปกินหมดแล้วคันบ่หวานเอามาคืน
แม่นครับผมเอาวิญญาณมาคืนเลย
<laughs> เอามาคืน มีหมดนะครับเด้อเดี๋ยวเอา เบิ่งบักล่องกล่อง อันนี้ล่องกองนี่ตีดังบ่ล่องกองนี่
ตีดังครับผม
ตีดังบ่
ครับผมล่องกองโลละซาวไปเลย
ล่องกองด้วยครับเด้อล่องกองเอาตีดังขนาดเลยเนี่ย โลละซาว โอ้ยว่าไปถือแต่ของพ่อค้ากาฬสินธุ์บ่เนี่ย ของพ่อค้ากาฬสินธุ์ ขายจนผู้ซื้อซื้อได้ เอาเมื่อกินขันบ่แซ่บบ่หวานเอามาคืน เอาหยังเรามาคืน เอาหยังมาคืนพ่อค้าเพิ่นถาม
ครับผม
เอาวิญญาณโอ้ยมันเป็นตาย่านใจ อะโวคาโด จักบาทละอะโวคาโดนี่ โลละ80อะโวคาโดนะครับเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย โอ้นะครับร้านนี้ขายดีเลย20 บาท เนาะคันบ่เอาไปกินกัน คันบ่แซ่บเอามาคืน กินหมดแล้วก็คืนได้
เอาเปียกแล้วมาห่อ
เอาร้านนี้ดีเด้อนี่ ร้านนี้พ่อค้ารับประกันเด้อ เอาไปกินคันบ่แซ่บกินหมดแล้วเอามาคืนแล้วว่า <laughs> เอาขายดีขนาด ขายดีขนาด ใช่ เอาบ่
หมดแล้วหมดเลย
เอาสั่งก่อน
ได้ว่าเป็นของสดหรือของเก่าหรือของไม่เก่า
เดี๋ยวฟังพ่อค้าเว้ากันเพิ่นว่าเนี่ยก็เมื่อกี้คือเว้าดีนะ
ครับผม20 บาทครับ
สั่งก่อนได้ก่อนบ่
แม่นครับสั่งทีหลังบ่ได้จังน้อยก็หมดแล้วครับ
โอ้บ่
โลเลยครับ
โอ้ยบ่อยากหนีไปไสเลย เนาะ เอา สั่งก่อนได้ก่อนนะครับ สั่งทีหลังนี่หมดก่อน
ขอบคุณครับ
เอา
ขอโทษดีครับ
ซิมได้เลยครับเด้อของพ่อค้านี่
ฟรีครับซิมฟรี
ซิมฟรีซิมฟรี เอา ซิมฟรีอิ่มแล้วก็เมือไผเมือมันก็ได้ บ่ได้ว่ากัน เอา อะโวคาโดนี่ซิมได้บ่เนี่ย
ซิมได้ครับผม แต่ว่าบ่ทันได้สุกอยู่
โอ้ ได้สุก อะโวคาโดนี่ก็ซิมได้เด้อ เอามาซิมอยู่เฮือนบ่ได้บ่นี่ <laughs> เอาขายดีครับ ร้านนี้ขายดี ขายดีปานลูกโป่งบ่เนี่ย ขายดีปานไอติมเด้อนี่ ราคาถูก ขายดีอีหลีของเรา ขายดีอีหลี ขายดี
ยายค่ะ จะกินบ่
เอาไปเลย <laughs> ไม่ต้อง
มันถูกเนาะ
โอ้ มันถูกนะครับ กิน กิน ลูกละจักบาท แน่
ดูรถด้วย ดูรถด้วย กินบ่อันนี้คันกินซื้อเผื่อ
กิน กิน บ่กินก็นี่แหล้ว แฝดบ่ครับบ่ แฝดบ่
บ่จ้า
โอ้ บ่ บ่ เป็นหลานบ่
จ้า
โอ้ บ่ เป็นเพื่อนกัน จ้า ว่าคือแฝดแท้ โอ้ย สุดท้ายมันไข่ขายดีคือกัน โอ้หน่วยบางใหญ่145 บาท เพราะมีหนทางที่เข้าบ่นี่ ไข่ ทางพี่เป็นกระเทียมนะครับเด้อ เป็นกระเทียมเป็นปลาแห้งทั้งหมดอยู่พี่ ทางพุ่นเป็นมอเตอร์ไซค์เอา จบแล้วครับตลาด
ขีดละร้อยครับ เดี๋ยวมาเลยแม่ ไก่น้องไก่ไก่อ่อนกับขีดละร้อย
เอาไปยังไงนะพี่บ่
ตามมาตามนั่นกันไป
โอ้มาตามนัดวันอาทิตย์ตลาดนี่เด้อเอาของพ่อใหญ่แว่น จากอำเภอโพนทองมีหมดนี่คือกัน
ปีกไก่น้องไก่สี่ละร้อยกับสีดาใจซ้อย
ฮะ
ฮัลโหล
ใส่บักซีดา
ฮัลโหล
เสียงดังฟังชัดเด้อพ่อใหญ่แว่น
อันมาออกหัวหมูให้ผมแนวหัวหมูมาหอด
พ่อใหญ่แว่นเสียงดังฟังชัด ตลาดผักครับ ตลาดผักตลาดผัก ขายส่งครับขายส่ง ตลาดผักขายส่งบ่ครับเนี่ย
ครับผม
โอ้ยขายดีเลยแต่เช้าพุ่นละ ขายส่งขายส่งแบกไปถุงบักใหญ่เลยนี่เนาะ บักฮวง80 บาทบักใหญ่เลย โอ้ แบกเมื่อไรเดี๋ยวนี้มันใหญ่ จุบแผงเดียวกันเนาะ ขายดีเลยนี่เห็นอยู่เมื่อกี้นี่ เอาตลาดนัด วันอาทิตย์อำเภอกุฉินารายณ์นะครับเอาผมก็ขอจบ ไว้ตรงนี้นะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ